สวัสดีครับคุณผู้ชม เราจะมาชมถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิก ตอนนี้เรามาดูว่ายน้ำชายนะครับ อ่า นักกีฬาเตรียมพร้อม คนที่หนึ่งลงไปแล้วนะครับ คนที่หนึ่ง คนที่สองมาเลยครับ ตัวเต็งนะครับ คนนี้ตัวเต็ง และก็นักกีฬาคนที่สามก็ เข้าสู่ สนาม ตอนนี้ก็ทำการวอร์มร่างกายนะครับ นักกีฬาพร้อม
พี่โดพี่โดพี่โด เดี๋ยวดีๆพี่เดี๋ยวตก
เกือบไปแล้วนะครับ สงสัยนักกีฬายังไม่พร้อมครับให้เตรียมตัวใหม่